สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามีนัดกันเหมือนเดิมนะคะ กับการฝึกหัดอ่าน วันนี้ครูสองพาเด็กอ่านเล่มนี้เลยค่ะ ประโยคอ่านสนุก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกหัดอ่านพร้อมๆกับครูสองเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กได้หยิบแบบฝึกหัดอ่านประโยคอ่านสนุกขึ้นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูสองจะพาเด็กหัดอ่านและหัดเขียนหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ สิบหก ค่ะ เรามาเริ่มหัดอ่านกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเขียน เรามาเริ่มดูประโยคแรกกันเลยนะคะเด็กๆ นออานา รออารา นารา ถออือถือ ออะอะ รอไอไร มออามา นาราถืออะไรมา นออานา รออารา ถออือถือ มออะมะ รออิริ มออามา นาราถือมะริมา นออานา รออารา ถออือถือ ออะอะ รอไอไร มออามา นาราถืออะไรมา นออานา รออารา ถออือถือ มออะมะ รออิริ มออามา นาราถือมะริมา ประโยคนี้นะคะ อ่านว่า นาราถืออะไรมา นาราถือมะริมา เรามาดูประโยคต่อไปกันเลยนะคะ นออานา วออาวา ถออือถือ ออะอะ รอไอไร มออามา นาวาถืออะไรมา นออานา วออาวา ถออือถือ กออะกะ ทออิทิ มออามา นาวาถือกะทิมา นออานา วออาวา ถออือถือ ออะอะ รอไอไร มออามา นา วา ถือ อะ ไร มา นออานา วออาวา ถออือถือ กออะกะ ทออิทิ มออามา นา วา ถือกะทิมา ประโยคนี้จะอ่านว่า นา วา ถือ อะไร มา นาวา ถือกะทิมา สำหรับวันนี้นะคะครูสองจะให้เด็กๆนะคะ ฝึกหัดอ่านนะคะ ประโยคสองประโยคนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เด็กอ่านเสร็จแล้วนะคะครูสองจะให้เด็กๆนะคะ เขียนประโยคนะคะ นาราถืออะไรมา นาราถือมะริมา กับอีกหนึ่งประโยคก็คือ นาวาถืออะไรมา นาวาถือกะทิมานะคะ
เด็กๆอย่าลืมฝึกหัดอ่านประโยคสองประโยคนี้ครูสองด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งคลิปตอนเด็กฝึกหัดอ่านให้ครูสองด้วย หลังจากที่เด็กได้ฝึกหัดอ่านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนประโยคสองประโยคนี้มาให้ครูสองด้วยนะคะสองรอตรวจอยู่ค่ะสำหรับครูสองขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ